พี่น้องจ๋าดอกแคออกแล้วกำลังงามๆเลย สวยๆเลยค่ะนี่ นี่กำลังตุ่มๆเลย เดี๋ยวก็สิได้กินแกงดอกแคแล้วพี่น้องเบิ่ง สวยๆเลยค่ะนี่ อันนี้ต้นใหญ่มันขึ้นอยู่ อยู่กลางเดินพี่น้อง ต้นเพิ่นพุ่นน่ะสูงๆทั้งสูงๆน่ะขึ้นเต็มเลยค่ะ นี่มันหม่องต่ำมันหาเก็บก็บ่ได้พอแกงเนาะรอให้พวกนี้บานก่อนเราจั่งมาเก็บเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งนี่ กำลังออกไปน้อยอยู่ สวยๆเลยค่ะพี่น้อง ดอกแคป่าฝรั่งคือคือจั่งดอกสโหน่นี่เด้อพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเป็นดอกสีขาว อ่าเพิ่นอ่า รสชาติเพิ่นก็สิออกหวานๆแหน่แต่เพิ่นหอมหอมเด้อพี่น้อง เวลาเราสิกินเราก็ต้องล้างน้ำออกก่อนค่ะ เบิ่งโอ้ย ถ้าสิเก็บเอานี่ก็ย้านมันบ่ได้หลายเนาะ เพราะว่ามันบ่ทันบานหลาย ถ้ามันใหญ่กว่านี้ก่อน จักสองสามมื้อค่ะ สวยๆเลยค่ะ เบิ่งต้นเพิ่นนี่แม่นเบิดเลยเด้อพี่น้องนี่ต้นเพิ่นเนาะ แต่ว่าอันนี้เพิ่นสิอยู่สูงแหน่จักหน่อย นี่ค่ะ โอ้ยสวยๆเลยค่ะ นี่พี่น้อง เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวมาดามแจ๋วสิมาเก็บพี่น้อง อาทิตย์นี้สิบ่ทันเก็บดอกเพราะว่ารอให้เพิ่นใหญ่ทำกันเบิดเนาะก่อนเนาะ เพราะว่าม่อนที่มันใหญ่มันสูงพี่น้องสูงอยู่ เบิดยอดผักกฐินพี่น้อง ยอดผักกฐินอย่างงามเลยพี่น้องเบิ่ง นี่ สวยๆเลยค่ะ ขึ้นแซมหญ้าไปนี่โอ้ยมีแต่งามๆเต็มเบิด อืม งามๆเลยค่ะนี่พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เราสิบ่เอาเนาะ โอ้ต้นอยู่ข้างทางพี่น้องจ้ะเสียงรถก็ดังแหน่จักหน่อยเด้อ อันนี้ดอกแคป่าเด้อพี่น้องเด้อ ดอกแคป่าฝรั่งนะคะ กำลังสิเป็นดอกน้อยๆเนยๆขึ้นมา มาดามแจ๋วก็สิเก็บเอาไปเจียวใส่ไข่เด้อพี่น้องเด้อ คือจั่งดอกสโหน่นี่ล่ะพี่น้องหอมหอมเลยแต่ว่าต้องไปล้างต้มน้ำมันออกซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็กินมาหลายปีแล้วพี่น้องจ๋า เอากำลังสิเป็นดอกทางสวิตเซอร์แลนด์ ค่ะ มาเก็บนำกัน แคฝรั่งเด้อพี่น้อง ก็ดอกสโหน่บ้านเราเนาะ กำลังเป็นพี่น้องหลายหลายค่ะ เอาเนาะสิลองเก็บเอาดอกอัน ตุ่มๆส่ำนี้เนาะค่ะ ไป ไปทอดใส่ไข่มื้อนี้อ่าลองเอาไปเจียวใส่ไข่มื้อนี้ พี่น้องเข้าป่าเข้าเขากับมาดามแจ๋วช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ ไปย่างเบิ่งบรรยากาศในป่านำกันพี่น้อง นี่ทางเข้าป่าเด้อ งามงามพี่น้อง ดอกไม้หน้านี่ สวยงามอีหลีค่ะ เบิ่งทางเพิ่น เออเป็นตาย่างคือหยังนี่พี่น้องเป็นซุ่มๆเย็นเย็นส่วยๆพี่น้อง พี่น้องบักพรุนแหม มาไปดกคักดกแหน่แท้แหม ต้นข้างทางเดะนี่ นี่จักหน่อยก็ได้พอตำเลยพี่น้องเบิ่งเพิ่นดกกระดอเนาะนี่นี่จักหน่อยก็ได้ตำได้พี่น้องนี่ดกแบบนี้อืมหลายคักค่ะเบิ่งอันนี้หน่วยสีเขียวบักพุโน่เนาะค่ะเนาะโอ้ยผู้บ่าวมาขี่จักรยานพี่น้องเอ้ยอันนี้บักบักพุนสีแดงบัดตานี่อันนี้เป็นบักพุนสีแดงพี่น้องเออดกคักดกแน่ค่ะจักหน่อยมาดามแจ๋วก็ได้มาพาพี่น้องมาเก็บเด้นี่นี่เห็นบ่คะนี่หน่วยเพิ่นโอ้สะท้อนแสงนิดจักหน่อยพี่น้องจ้ะเอาถ่ายทางพี่ให้พี่น้องเบิ่งเห็นบ่คะนี่พุนโน่นะคะลูกเพิ่นเนาะหน่วยสีแดงกับหน่วยสีเหลืองค่ะหม้องนี้ก็เป็นทางที่มาดามแจ๋วย่างออกกำลังกายพี่น้องอันนี้เปลี่ยนทางใหม่มื้อนี้ทางใหม่ว่าสิเข้าป่าไปส่องเบิ่งว่าสิเข้าป่าไปส่องเบิ่งเห็ดเบิ่งหาวเบิ่งดอกแคมีแล้วบ่เนาะเอาย่างมาเบิ่งนำกันพี่น้องพ้อข้างทางอิหยังก็ถ่ายพี่น้องเบิ่งอันนั้นล่ะเอาตามมาจ้าพี่น้องต้นนี้มาไปคักไปแน่แท้พุนโนปีนี้นี่พี่น้องดกกระดอกเบิ่งหน่วยเพิ่นพี่น้องเห็นบ่คะนี่อยู่ข้างทางเด้อพี่น้องเด้อจักหน่อยก็สิได้มาเก็บปีนี้สิเก็บเอาหลายๆเอาไปเฮ็ดอืมเฮ็ดแยมพี่น้องสิไปคนแยมปีนี้รอให้มันสุกก่อนเนาะอ่าใหญ่กว่านี้จักหน่อยเราก็ตำได้นี่ลองซิมเบิ่งลองซิมเบิ่งหน่วยนี่ก่อนนี่หน่วยน้อยๆส่ำนี่พี่น้องเห็นบ่คะซูมเข้าไปให้พี่น้องเบิ่งนี่หน่วยเพิ่นเด้อค่ะหลายพี่น้องดกเป็นเซิมๆอยู่อืมส้มจักหน่อยอือหือจักหน่อยพอตำแล้วพี่น้องเบิ่งพี่น้องต้นนี้ก็จะแม่นดกลูกพรุนเด้อนี่พี่น้องเด้อเบิ่งหน่วยเพิ่นเป็นเซิมๆอยู่ค่ะต้นข้างทางพี่น้องนี่ค่ะต้นอยู่ข้างทางจังซี่เด้อนี่จักหน่อยก็สิได้เก็บแล้วพี่น้องโอ้ยหน่วยต้นนี้หน่วยใหญ่เติบแล้วพี่น้องเบิ่งค่ะนี่เป็นเซิมๆอยู่พี่ตาโอ้จักหน่อยก็ได้ตำเลยอีกอาทิตย์หน้าพอตำพี่น้องนี่เดี๋ยวเราสิมาเก็บไปตำเนาะตำกินบักส้มแทนเมี่ยงพี่น้องโอ้ยขนาดสิมันดกหายดกขาดพี่น้องเอ้ยเบิ่งค่ะนั่นซูมไปให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆนี่หน่วยเพิ่นพี่น้องโอ้ยจะแม่นดกข้อยละออนซอนพี่น้องหน้าร้อนของไอ้ประเทศสวิตทางยุโรปนี่พี่น้องโอ้ยมีแต่ของกินเด้ค่ะของกินฟรีนำพร้อมในป่าในดงเบิ่งนี่เบิ่งต้นเพิ่นพี่น้องเบิ่งหน่วยเพิ่นนี่แม่นเบิดเด้พี่น้องนี่นี่เป็นเซิมๆอยู่วืดจักเบิดมาดามแจ๋วก็สิได้มาเก็บอีกแล้วพี่น้องเบิ่งต้นเพิ่นอยู่นำข้างทางจังซี่ล่ะพี่น้องย่างไปเลาะไปก็พ้อหม้องหั้นหม้องนี้พี่น้องเอ้ามาย่างนำกันต่อพี่น้องมาย่างเบิ่งในป่ามื้อนี้เบิ่ง ป่าต่างย่างออกกำลังกายมื้อฝนหยุดตกเนาะก็ดีใจฝนหยุดตกพี่น้องข่อยก็เข้าป่าทันทีเลยจักสิพ้ออิหยังแหน่ดอกย่างพาพี่น้องมาเบิ่งซื่อๆหั่นล่ะค่ะก็มีคนออกมาย่างคือกันในป่าพี่น้องเพราะว่าฝนมันตกมาหลายมื้อเนาะเฮาก็เบื่อ เบื่อ ฝนเบื่อฟ้าหั่นล่ะพี่น้อง ก็เลยพาพี่น้องออกมาย่างเบิ่งป่าค่ะมันย่างนำกันพี่น้องพี่น้องจ๋าเห็ดหูหนูแห้งค่ะแห้งแห้งเต็มขอนเลยคนละเสียดายพี่น้องเบิ่งนี่แม่นเบิดเด้อค่ะนี่ นี่มันแห้งแล้วเอาบ่ได้พี่น้อง เก็บให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆเอามาให้เบิ่งซื่อๆว่ามาบ่ทัน <laughs> ขอนเต็มนึงพี่น้องฟังทั้งพี่อีกอุ้ยหลายแต่ว่าเก็บบ่ทันพี่น้องมาบ่ทันนี่ขอนเพิ่นมาพ้อกันตอนเฒ่าประจำพี่น้องมาดามแจ๋วนี่มาอีหยังซ่าตลอด <laughs> นี่พี่น้องเป็นแบบนี้เด้อเพิ่นแห้งอันนี้ใต้ขอนนี่แม่นเบิดอโลดพี่น้องแต่แต่แต่เสียดายนี่ค่ะพี่น้องนี่ขอนใต้ขอนนี่แม่นเบิดอโลดนี่เก็บออกมานี่แม่นเบิดโลดเห็นแต่มือข่อยนี่ล่ะพี่น้องนี่นี่เก็บให้พี่น้องเบิ่งนี่เอาให้เพิ่นเป็นเสื้อปีหน้าเนาะโอ้ยมาบ่ทันพี่น้องอย่างหลายคือเฮ็ดหยังล่ะพี่น้องบ่ฮู้จักบ่กล้าแตะเพิ่นเด้อนี่มาย่างพี่น้องมื้อนี้มาย่างเอ่อเบิ่งเห็ดหูหนูพ้อแต่เห็ดเฒ่าๆพี่น้องจ้ะพี่น้องจ๋านี่คือดอกคาโมไมล์เด้อค่ะพี่น้องดอกคาโมไมล์นะคะ ที่ใส่ทำชาเนาะพี่น้องเนาะค่ะทำชาหรือว่าเราเอาใส่ไปผลิตเป็นยาแก้คันเนาะอุ้ยสวยพี่น้องสวยงามหน้านี่ของเอ่อหน้านี่ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์พี่น้องเบิ่งดอกไม้ดอกตอกดอกหญ้าพี่น้องดอกคาโมไมล์นะคะพุ่นนะพี่น้องดอกผักดอกหญ้าขึ้นเต็มพี่น้องจ๋าหน้านี่สวยงามอีหลีขนาดบ่มีแดดพี่น้องยังงามขนาดนี้เนาะนี่เอ้ยผักกระถินข่อยก็หลายอยู่แถวนี้หลายคักพี่น้องเบิ่งนี่เออให้ตำบักหุ่งให้กินมื้อนี้เอามาย่างเราก็มาดามแจ๋วจ้ะเบิ่งทุ่งดอกไม้สวยงามอีหลีพี่น้องจ้ะนี่ค่ะดอกหญ้าสวยสวยค่ะ
ค่ะพี่น้องมื้อนี้มาดามแจ๋วกับพาพี่น้องมาย่างสำรวจป่าเลาะทุ่งเด้อพี่น้องเด้อเลาะทุ่งและลัดเข้าป่าต่อพี่น้องมื้อนี้ก็ไปสำรวจเอ่อต้นหมอกต้นไม้ว่ามีหยังให้เราเก็บแหน่เนาะเอ่อก็เป็นบรรยากาศสวยๆงามๆของท้องทุ่งสวิตล่ะมื้อนี้มาดามแจ๋วก็เอาคลิปมาฝากพี่น้องส่ำนี้เนาะตอนแรกก็ว่าสิบ่เก็บดอกดอกแคพี่น้องเห็นแล้วก็อดใจบ่ได้ก็เลยต้องเก็บมาแหน่นิดหน่อยเนาะเป็นคลิปสั้นๆเอามาฝากพี่ตอนน้องเบิ่งบรรยากาศอ่าสวิตเซอร์แลนด์นำกันพี่น้องจ๋าเนาะมาดามแจ๋วก็ฝากคลิปไว้แหน่พี่น้องมื้อนี้บ่มีอิหยังมากมายเนาะไปสำรวจไว้ก่อนมื้อหลังสิเอาคลิปสวยๆมาฝากพี่น้องคือเก่าค่ะจั่งใดก็ฝากไว้แหน่เนาะ ฝากติดตามผลงานเนาะพี่น้องเนาะฝากชมคลิปให้มาดามแจ๋วแหน่หามากก็กดไลค์ให้มาดามแจ๋วเด้อพี่น้องกดติดตามไว้เนาะค่ะเนาะเพื่อสิเป็นกำลังใจให้มาดามแจ๋วได้เฮ็ดคลิปต่อไปค่ะสำหรับมื้อนี้มาดามแจ๋วลาไปก่อนพี่น้องจ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเด้ออยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนค่ะสวัสดีค่ะ